สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม 2568 นะคะ วันนี้วันสุดท้ายของการทำงาน รู้สึกใจหายอยู่หน่อยๆ จะว่าไงดีล่ะ มาทำงานนี่ก็แบบ ไม่เจอผู้เลย ไม่เจอผู้เจอคน คือแบบว่า คือก็เจอนั่นแหละเพียงแต่ว่าเขามาปุ๊บแล้วเขาก็ออกไป คือไม่ได้อยู่แบบพูดคุยเหมือนในออฟฟิศงานออฟฟิศที่เขาทำกัน มันจะเป็นห้องแบบ เป็นห้องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบมีเตียงสำหรับ observe ก็จะแบบนั่งอยู่ในห้องเฝ้าตู้ยา ชีวิตของพยาบาลนี่มันเฉานะคะ เฉาจริงๆ สมัยเรียนใช่ไหม สมัยเรียนพยาบาล ในชั้นปีมีผู้ชายอยู่10คน แต่เป็นผู้ชายแท้ๆเนี่ยประมาณ2-3คน หรือไม่ก็4-5คนแค่นั้นที่เหลือก็เป็นกระเทย เขาก็แบบว่าไม่ได้สนใจผู้หญิง เอาแล้วคราวนี้ไปเรียนคณะอื่น ไปเรียนคณะอื่นอย่างนี้ใช่ไหม ด้วยความที่คณะพยาบาลมีแต่ผู้หญิงเนาะ เขาจะเลือกแต่คนน่ารัก จีบคนน่ารักเนี้ย คนที่หน้าตาเถื่อนๆ หน้าตาเฉยๆ หน้าตาเหยๆอะไรเงี้ย ก็ไม่เข้าตากรรมการ ก็โสดต่อไปนะคะ ปีใหม่ว่าจะไปเขาน์ดาวน์ควงแขนไปเขาน์ดาวน์เงี้ย ก็ไม่มีเลย ได้ทันไหมคะ เดี๋ยวว่าจะพูดเรื่องอะไร จะพูดเรื่องกรอบรูป ที่หนูอ่ะ จะมีร้านใส่กรอบรูปที่เมืองขอนแก่นเป็นร้านประจำ แม่น่ะ จะเอารูปพระอรหันต์ที่ได้มาจากวัดใช่ไหม ไปใส่กรอบ <coughs> ก็จะรู้จากร้านกรอบรูปร้านนี้ ที่จังหวัดขอนแก่น ชื่อร้านอะไร เดี๋ยวนะ ขอคิดแป๊บนึง จะอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทย สาขาใหญ่อะสำนักงานใหญ่จังหวัดขอนแก่น ถนนอะไรนะ มันเป็นถนนตัดผ่านถนนกลางเมืองอะถนนอะไรวะ ช่างมันเถอะ ก็คือไม่ได้มีร้านเดียวหรอกร้านกรอบรูป แต่ว่าหนูจะไปร้านนี้ ไปทำกรอบรูป ทำดีนะ ก็แบบ เอารูปหลวงพ่อไปใส่กรอบ คือตอนนั้นใช่ไหม เออ ได้เงินของไอ้นี่มา เงินของภาษี เออ ได้ยื่นภาษีไหมคะ ต้องยื่นนะคะ เป็นกฎหมายที่เราต้องยื่น เป็นประชาชนพลเมืองดีต้องยื่นภาษี หนูนี่ชอบยื่นภาษีมากเลย เพราะว่าจะได้เงินคืน เพราะมันจะมีลดหย่อนภาษีใช่ไหม เออ ลดหย่อนภาษี พ่อก็ลดหย่อน 60,000 ใช่ปะ แม่ก็ลดหย่อน 60,000 แล้วก็มีพี่ชายที่เป็นคนพิการอีกลดหย่อนอีก 60,000 ใช่ไหม รวมกันแล้วก็เป็นแสน แสนเท่าไหร่ 180,000 หก 38 เออ 180,000 ลดหย่อนภาษีปีละ 180,000 นะคะ เออ ก็จะมีเงินคืนภาษีเนาะ หนูชอบมากแต่ละปี เออ แต่ว่ามันว่างงานมา ก็ไม่ได้ยื่นภาษี เออ เงินก็ไม่ได้ แต่ว่าปีนั้นหลังจากที่แบบทำงานลาออกจากงานมา ก็มายื่นภาษี เออ ยื่นภาษีบุคคลธรรมดา ได้เงินคืน 3,900 เออ แต่คีย์ไปคีย์มาไปยื่นที่สรรพากร สรรพากรบอกว่าคีย์สองรอบ เออ คุณยื่นภาษีแค่ 1,900 อ้าว ทำไมได้เงินคืน 3,900 คีย์ผิด เราก็ เอ๊ะ ทุกปีกูได้นี่ ปีก่อนหน้าที่อยู่ศูนย์หัวใจอะ เออ เอ๊ะ กูได้บางทีก็เป็นหมื่นเลยนะ ทำไมรอบนี้เขาบอกว่ากูคีย์ผิด แล้วคิดในใจ คิดในใจ อ่ะ คีย์ผิดก็คีย์ผิดไม่ว่ากัน เออ ก็ได้มา 1,900 ที่จ่ายไป เออ ก็ไปทำกรอบรูป ทำกรอบรูปถวายหลวงพ่อ เป็นงานกฐิน ไปร่วมกฐินกับเขา เออ รูปที่ทำ ไม่ได้มีโปรแกรม Photoshop อะไรแบบเลิศหรูเหมือนคนอื่น ทำไม่เป็น เออ เคยโหลด Photoshop มาใช้ อยากลองดู เข้าไป เออ คือเครื่องมือมันเยอะ ไม่รู้จะแต่งรูปไหน ใช้โปรแกรมอะไรรู้ไหม Microsoft Word Microsoft Word ก๊อปวาง ก๊อปวาง แล้วก็ปรับสีพื้นหลังใหม่ สวยเหมือนกัน สวยค่ะ ชมตัวเอง แล้วยังไงอีกคะ ก็ใส่กรอบขยาย ปริ้นออกมา แล้วก็ไปใส่กรอบ แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้เขาไม่ได้ใส่แต่กรอบรูปนะ อย่างสมมุติคุณทำภาพปักคอติดใช่ไหม เออ รู้จักภาพปักคอติดไหมคะ นี่หนูปักเป็น จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกภาพปักคอติด มันแค่มีตาราง มีผัง มีบล็อกเนาะ มีด้ายใช่ไหม ด้ายสี เออ แล้วก็ปักตามผังแค่นั้น เออ ก็ไปใส่กรอบสวย เออ ทำเป็นนาฬิกาเงี้ย สวย ร้านนี้ก็รับทำ เออ มีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม ไม่มีเลย ก็เห็นบรรยากาศ คือหนูไม่ได้ออกไปไหนเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงเนี้ยเทศกาลเขาครึกครื้นหรือเงียบเหงาก็ตอบไม่ได้ แต่สำหรับหนูรู้สึกสดใส ไปที่ไหนก็มีแต่ของกิน ก็เลยไม่รู้สึกว่ามันผิดปกติอะไร ยังไม่ได้เข้าไปในฉะเชิงเทรา เลยไม่รู้ว่ามันเงียบเหงาหรือว่ามันครื้นเครงในช่วงบรรยากาศรับปีใหม่เนี่ยไม่รู้ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาตอบหน่อยนะคะ รอคอมเมนต์จากทุกๆท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกคน และเป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยค่ะ พอเท่านี้